สวัสดีครับพบกับผมพิวัตพีเคครับวันนี้จะมารีวิว์มอดเกมรัตเดวันเอิร์ของ HMZ ตนะครับตัวนี้จะเป็นมอร์ดอัปเดตใหม่นะครับตัวอัปเดตใหม่ล่าสุดจะมีภาษาไทยเมื่อกดเข้ามาแล้วกดไปที่จารักรูปมอ d ์ด h ฮทได้เลยครับมาที่คําว่า Setting อันนี้ผมจะเป็นตัวมอ d ดตัวธรรมดาก่อนนะครับตอนนี้มอ d ์ด h ฮทเเขาเปิดให้ใช้ v i p แบบชั่วคราวนะครับทุกครั้งที่มีการอัปเดตใหม่เขาจะเปิด v i p ให้ใช้ประมาณ ห้าถึงเจ็ดวันอันนี้ไม่แน่ใจกดมาทีเซตติ n งเลยเลยลงมานี่ตรงนี้ครับเปลี่ยนภาษาตรงนี้ตอนนี้เขามีอัปเดตใหม่มีภาษาไทยไหมแล้วใช้งานได้ง่ายขึ้นเดเลยครับนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยทั้งหมดเมนูมอดเราก็จะเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยเข้าใจง่ายขึ้นครับเห็นไหมครับเนี่ยพวกนี้เมนูต่างๆนี่คือผมไม่ต้องจะมาอธิบายให้ฟังเลยคือเข้าใจแล้วว่าเมนูตรงนี้คืออะไรบ้างพวกนี้ จมตีครั้งเดียวหมดอมาตะพวกยิงตัวเก็บของไว้พวกเนี้ยกตัวอย่างเลยอันนี้คือเมนูเพลเยอร์เมนูสร้างของเนี่ยครับคือตอนนี้เป็นภาษาไทยแล้วเราสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นวันนี้ผมจะเปิดให้ดูแบบคร่าวๆไปก่อนเดี๋ยวจะมาทดลองใช้เมนูบางตัวให้ดูครับบางอันยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่มันยังเป็นศัพท์เฉพาะของเขาอยู่ พวกนี้ไอเทมพวกนี้ก็ยังเป็นสับเฉพาะเขาอยู่นะครับแต่ทดลองกดมาได้กดดูได้ว่าคืออะไรอันนี้คือไปยังกล่องจดหมายผมจะอธิบายทีหลังเมนูฟีลนี้ไหมครับปลดล็อกสกินทั้งหมดพวกนี้คือปลดล็อกสกินตัวละครเ่าทั้งหมดเลยเวลสูงสุดคือ209ต้นไม้ตัวเร็วชาร์จโดนเร็วพวกนี้เวิร์คเมนคือสร้างของเร็วอันนี้จีโนมสูงสุดแค่ห้าพนะครับตัวนี้ ล็อกแพทเทิร์นพาร์ตในรีสิเคิลเวลสูงสุดเหตุการณ์ปฏิทินเวลสูงสุดอันนี้คือพวกอีเวนต์ครับอีเวนต์จะได้พวกพวกค่าพวกอะไรสูงสุดของอีเวนต์ตัวนี้เขาสร้างมาไว้รอนะครับรอการอัปเดตที่มีเฮลิคอปเตอร์มาพวกนี้เควสสำเร็จโดยเคยกดกดกดแล้วก็ควสสสำเร็จเลยพวกเนี้เราไม่ต้องไปเล่นพวกนี้พวกเส้นต่างๆเส้นการแสดงพวก ไปหาศัตรูนี่ผมจะลองติ๊กดูนะครับเ่าเป็นศัตรูวัตถุแล้วก็เปิดเส้นดูผมจะทดลองเปิดหไหมครับเห็นไหมครับอันนี้คือก็พูดง่ายมันคือเหมือนโป้ครับว่ามีอะไรอยู่จุดไหนบ้างในแผนที่ของเราเนี่ยเห็นไหมครับคือแนะนําให้ไปเล่นพวกพวกแมพต่างๆจะดีมากมันจะบอกว่าพวกซอมบี้พวกของเราอยู่ตรงไหนบ้างคือเราติ๊กได้เลยครับนี่ครับมันเขามีบอกอยู่แล้วว่าคืออะไรบ้างมีอะไรบ้างพวกเนี้ย ไปหาทรัพยากรเห็นไหมครับเส้นทรัพยากรเห็นไหมทั้งหมดเลยเนี่ยคือทรัพยากรพวกต้นไม้พวกหินพวกหญ้ายกตัวอย่างประมาณนี้เส้นมันเยอะแล้วก็ลายตายผมติ๊กออกก่อนเมนูทั่วไปตรงนี้ไม่มีอะไรเซฟอันนี้พวกเซฟตั้งค่าการใช้งานเมนูมอสเราเฉยๆตอนนี้ผมใช้เป็นมอสตัวธรรมดาอยู่นะครับยังไม่ใช่ตัว v e p แต่ว่า เขาเปิดให้ใช้งาน vp ก่อนท,ทุกการอัปเดตใหม่ผมจะมาทดลองตัวใหม่ๆที่ยังไม่เคยได้แนนะำบอกไปพมเจอติ๊กสร้างไม่จำกัดแล้วก็คับฟรีหฟรีสนะครับ v 1 v 2แล้วก็มาติ๊กที่ว่าปลดล็อกเฟอร์นิเจอร์คือของแต่งซีซันพาร์ทกดสร้างตรงนี้เลยกดมาที่ของแต่งซีซันพาร์ทรางวันฤดูกาลนี่ครับมันปลดล็อกให้เราทั้งหมดแล้วเนี่ยทั้งหมดเลย ผมจะวางเป็นตู้เย็นแล้วครับหนึ่งอันหาที่ว่างวางก่อนเราก็ได้ตู้เย็นมาแล้วเห็นไหมครับต่อมาผมจะเอาเป็นพวกของใช้เนี่ยพวกเนี้ยน,นี่เรากดวางเลยเดี๋ยวผมจะทดลองตัวใหม่ที่เก็บชิ้นส่วนอะไหล่หาที่ว่างวางก่อนของ,ของลูกโป๊กใส่เราอัปเดตได้อัปเดตได้เพราะว่า เอ่อ euh, เปิดตัวฟรีคร์ไว้แล้วเนี่ยผมเปิดไว้แล้วสามอันส่วนอันบนเนี่ยสามารถยืนยันการสร้างได้น,นี่คือสรุปของง่ายๆคือสรุปพวกชิ้นส่วนพวกรถเอทีวีพวก, e TV, พวกเรือพวกเนี้ยถ้าไม่มีชิ้นส่วนครบเราต้องกดตัวนี้ด้วยถึงจะสร้างได้ตรงนี้เราเปิดฟรีคร์ไว้แล้วเรากดอัปเกรดได้เลยก็จะเป็น v ีสองสองต่อมาสร้างของอัปเกรดของพวกพื้นพวกอรไรพวกนี้อัปเกรดได้ปกติด้ย อันนี้คือพื้นฐานของเขาอยู่แล้วเรียบร้อยครับเห็นไหมครับ AK okay, ปกติเลยถ้าต้องการชุดหรือปืนอันนี้ผมแนะนำสำหรับคนที่เป็น VIP เท่านั้นเห็นไหมครับมันจะวงเล็บว่า VIP แต่ตัวนี้เขาเปิดใช้งานฟรีก่อนผมต้องการปืนแล้วกันผมพิมพ์ไปเป็นว่า AK แล้วกันกด Enter ได้เลยเห็นไหมครับ เอเคด้งมาแล้วแล้วเนี้ยครับนี่แอดไซนกระเป๋าเราหนึ่งอันได้มาแล้วครับ AK แต่ถ้าเป็นวัสดุแต่ถ้าเป็นวัสดุมันจะได้เป็นหลักร้อยชิ้นผมจะเอาอะไรดีเอาเป็นฟู้ดลวกันพันนี้เป็นคำศัพก์้างกว้างครับเอาเป็นฟู้ดเอาเป็นสเต็กผมผมตั้งค่าไว้ว่าต้องการหนึ่งร้อยชิ้นหรือว่าหนึ่งพันชิ้นก็ได้ผมเอาเป็นหนึ่งพันชิ้นเอาเป็นสเต็กกดแอดไปแล้ว มาที่กระเป๋าหไหมครับก็จะได้หนึ่พชิ้นเนี yeah. ่ยอันนี้ง่ายมากสำหรับใครที่เป็น V.P. ครับผมต้องการเป็น ATV ก็จะสร้างเราไม่ต้องไปหาเลย ATV นี่ครับตรงนี้เลยกดดได้เลย ATV เราก็จะมาตรงนี้เรากดสร้างผมหาที่วางแป๊บหนึง่งเชียงลงวาง ได้ eTV มาแล้วเราก็จะมากดสร้างแต่ว่าเราสร้างไม่ได้เพราะว่าเราเปิดฟรีคั์ไปแล้วแต่เราลืมเปิดตรงนี้ยืนยันการสร้างกดเป็นติ๊กหนึ่งครั้งกดออกแล้วก็กดเข้าไปอีกหนึ่งครั้งกดสรุปได้เลยครับเราก็ได้ eTV มาแล้วส่วนแอดของใส่กล่องจดหมายตรงนี้มันจะมีเมนูตัวที่3ตรงนี้ ปลดล็อกเต้นพาแต่ผมจะมาปลดล็อกสกินก่อนกดไปที่สกินของเรามีเท่านี้คือยังไม่ได้ปลดล็อกสักอันเลยกลมาที่ปลดล็อกสกินทั้งหมดเรียบร้อยครับปลดล็อกให้หมดแล้วนี่ครับมาดูที่สกินตัวใหม่สกินตัวใหม่แล้วมาดูที่กระเป๋าตัวใหม่นี่ครับเป็นประมาณนี้กดบันทึกได้เลยอันนี้คือได้ถาวรแต่ว่ามันยังไม่ขึ้นเพราะเรายังไม่มีชุดเรายังไม่มีชุดเลย เสื้อผ้าเราก็ยังไม่มีงั้นเราผมจะมากดเป็นวิวสูงสุดเมื่อกด up วิวสูงสุดเสร็จแล้วเราต้องมาทำอะไรก็ได้ให้วิวเราเพิ่มเช่นผมมาเก็บท่อนไม้วิวเราก็จะเพิ่มมาเป็น209อันนี้คือได้วิวถาวรครับแล้วก็มาลดล็อกซี a s o n p a s ตรงนี้แล้วก็ลองมาเก็บของดูลดล็อกซี a s o n p a s แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมครับตรงนี้ผมยังไม่ทดลองเลยแสดงว่าเรายังเล่นไม่ถึงถ้าเล่นไม่ถึงตรงนี้ผมจะคือเราปลดปาร,รกิจไปถึงแล้วผมมากดที่ว่าเคเวสสำเร็จเลยกดรัวๆไปเลยอันนี้คือเคเวสล่วงหน้าที่กมให้ทำแล้วมันสำเ,เร็จหมดแลยไหมครับปลดล็อกตรงนี้แล้วซีซันพารของเราเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ ก็ตกลงไปเห็นไหมครับปดล็อกซิ a อนพาร์ทเวลลร้อย่าผมก็กดรับทั้งหมดเลยอันนี้ผมก็เลือกอะไรก็ได้ง่ายๆเลือกเลือกอันนี้ีกล่องสุม่มผมเอาแค่นี้ก่อนรับรับแค่นี้ก่อนเพราะว่าจะเอาชุดเมื่อเรากดรับของรเรียบร้อยแล้วมาดูที่จดหมายของเราผมกดไปดูที่จดหมาย เนี่ยครับก็จะมีประมาณนี้แต่ผมต้องการปั๊มให้เป็นหลัก1000ชิ้นหลัก1000ชิ้นเกมเขาทำมาง่ายมอสตัวนี้เขาทำมาแล้วคือตรงนี้เลยไอเทม9ก้าเนี้ผมเลือกเป็น1000แล้วก็กดตรงที่ว่าไอเทม9ก้าได้เลยแอดหนึ่งกันใช่ไหมครับที่รถสักเสร็ก็คือสำเร็จเรียบร้อยกดมาที่จดหมายทุกอย่างจะเป็นอย่างละ1 0 0 0เลยผมจะแอดเป็นพวกชุดเข้าไป พอจะได้ดูสกินตัวละครตัวใหม่ผมกดใช้ได้เลยเราก็จะได้สกินตัวละครตัวใหม่มาเห็นไหมครับส่วนภารกิจตรงนี้เห็นไหมเราสําเร็จเราสร้างล่วงหน้ามาแบบเกือบหมดแล้วแล้วก็สตอรี่พรีเมียมมาปลดล็อกสตอรี่พรีเมียมเดี๋ยวผมดูก่อนสตอรี่พรีเมียมเนี่ยน่าจะเป็นตรงนี้เรื่องราว กดไปอีกหครั้งแล้วก็กดรับทั้งหมดเราก็จะได้ของพรีเมียมมาด้วยไหมครับไปดูที่กองจุดมาแล้วก็ได้ได้มาทั้งหมดเลยผมาติ๊กออกก่อนเราก็จะได้ของมาทั้งหมดเลยแบบนี้ครับ